ผมทรงยศ รามสูต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับมหาอุทกภัยที่จังหวัดน่านนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ลงไปดู พื้นที่ที่วัดภูมินทร์รอยร้าวนะครับกรมศิลปากรรับไปดูแลขอบคุณกระทรวงการคลังนะครับที่อนุมัติงบฉุกเฉินให้ผู้ว่านะครับแก้ไขปัญหานะครับจากเดิม50ล้านเพิ่มอีก50ล้านในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและอีกหลายกระทรวงนะครับรัฐมนตรีที่ไปดูแลจังหวัดน่านไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะครับจังหวัดนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมูลนิธิไปช่วยกันเต็มที่แต่สิ่งที่อยากจะฝากต่อไปก็คือภายหลังน้ำท่วมการฟื้นฟูนะครับก็ฝากให้รัฐบาลเนี่ยใช้มาตรการเดิมปีที่แล้วนะครับหรืออาจจะอยากอาจจะปรับปรุงแก้ไขเช่นค่าน้ำค่าไฟในการ งดเว้นนะครับในส่วนของค่าเช่านะครับในส่วนพื้นที่เทศบาลปีนี้ท่วมเยอะนะครับเป็นที่รับพัสดุก็ฝากกรมธนารักษ์นะครับช่วยยกเว้นค่าเช่านะครับ ในส่วนของภาษีโรงเรียนก็เช่นกันนะครับช่วยยกเว้นหรือลดหย่อนลงไปนะครับในส่วนของสถาบันการเงินนะครับก็ช่วยในการ ลดดอกเบี้ยปลอดดอกเบี้ยนะครับหรือว่าถ้าเป็นธนาคาร SME ก็ใช้หลักเกณฑ์เดิมนะครับคือ งดส่งต้นส่งดอกเนี่ย6 เดือนแล้วก็ให้กู้เพิ่มในดอกเบี้ยต่ำนะครับจากครึ่งหนึ่งของที่เคยส่งไปนะครับแล้วก็ปรับอีกอย่างคือการเยียวยานะครับยืดหยุ่นในการพิจารณางบเยียวยา 5,000 7,000 9,000 ของมหาดไทยซึ่งปีที่แล้วเนี่ยรัฐบาลใช้เรท 9,000 รวดเลยก็อยากใช้เรทนั้นแต่ถ้าสมมติไม่สามารถใช้ได้จริงๆก็ฝากให้ปรับปรุงในเกณฑ์ในการพิจารณาเพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้ของจังหวัดน่านเนี่ยมันมาถึง3ระลอกนะครับเมื่อวันที่ 17 18 มาระลอกหนึ่งนะครับ 2-3 วันพอน้ำเริ่มจะลดเนี่ยวันที่ 23 เนี่ยวิภาเข้าไปมากกว่าเดิมนะครับผลนั้นทุกทีน้ำท่วมเมื่อปี 49 หรือปีที่แล้วเนี่ยสูงเต็มที่ประมาณ8เมตร42นะครับแต่มาหนนี้ถึง9เมตร49นะครับเพิ่มขึ้นบ้านเรือนเสียหายนะครับก็ฝากให้พิจารณานะครับแล้วพอมาวันที่28ก็มาอีกระลอกหนึ่งนะครับท่วมกันหลายนะครับก็ฝากให้รัฐพิจารณาซึ่งความเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นในหลายๆอย่างเช่นโรงพยาบาลน่านนะครับ เครื่องเอ็กซเรย์และอุปกรณ์เนี่ยเสียหายนะครับครุภัณฑ์ประมาณ60กว่าล้านนะครับก็มีเอกชนไปบริจาคนะครับ ยาก็ประมาณ10กว่าล้านนะครับเครื่องไม้เครื่องมือของอสมลอยน้ำหมดนะครับเพราะน้ำมันมาประมาณช่วง 4-5 ทุ่มถึงตี 3นะครับในส่วนของ ชลประทานนะครับที่อ่างน้ำเกียนเนี่ยบริเวณหน้าสันเขื่อนเนี่ยมันเริ่มทรุดนะครับก็ฝากให้ชลประทานไปช่วยดูแลถ้าไม่รีบไปซ่อมเนี่ยมันอาจจะพังแล้วก็ชาวบ้านจะเสียโอกาสในเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคแล้วก็ที่สำคัญในส่วนของ เขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับตั้งแต่ท่าบางผานะครับตั้งแต่เทศบาลบางผามาบ้านต้นห้างมาบ้านม่วงบ้าน ดอนตันบ้านศพหนองท่าอำเภอเมืองก็ที่ตำบลบ่อนะครับบ้านสามหลังของบ้านหายไปแห้งลอยไปกับน้ำนะครับพัดหายไปนะครับตำบลดูใต้บ้านดอนมูลบ้านเจดีย์และตำบลกองควายเนี่ยคราวที่แล้วก็ตลิ่งพังนะครับยังไม่ได้ไปดูแล้วครับผลนี้พังอีก ของตำบลภูเพียงนะครับก็จะเพจ อำเภอตำบลนะครับตั้งแต่เมืองจังมาตำบลฝายแก้วแล้วก็ม่วงตึ๊ดโดยเฉพาะตำบลท่าน้ำกับตำบลนาปังเนี่ยในส่วนที่ทำเขื่อนป้องกันตลิ่งก็พัดซ้ำที่เดิมอีกนะครับเช่นบ้านน้ำรัดของนาปังก็ฝากให้รัฐช่วยพิจารณาดูแลแก้ไขด้วยนะครับแล้วก็วางแผนระยะกลางระยะยาวในการแก้ไขเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ